สวัสดีค่ะแม่นิ่ม Channel ค่ะ วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว นะ โอเคก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย ไม่ได้เติมอะไรเลย ถ้าเติมค่อยเติม เพราะว่ามีเครื่องเติมพร้อมแล้วอยู่ที่เนี้ยเนาะ วันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาได้ เช้านี้กับก๋วยเตี๋ยว แม่นิ่ม Channel ได้เส้นเยอะเลย ระหว่างเดินทางไม่ถึง 5 นาทีเส้นอืดแล้ว เพราะน้ำมันร้อนมาก เส้นอืดอลึงชึง แต่ก็ยังทานได้อยู่ ก๋วยเตี๋ยวไม่เติมนี่ก็อร่อย มันอร่อยอยู่แล้วนะ เดี๋ยวลองเติมดูเนาะ กินให้ได้ครึ่งก่อน เรารู้รสชาติ ของความเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้ว ก็อร่อยดี ก๋วยเตี๋ยวตะพี สระแก้ว ตำบลสระแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี จะมาขายทุกเช้าที่ตลาดสดท่าเสด็จ ตั้งแต่6โมงเช้าถึง6โมง 6โมงครึ่งได้ ประมาณเนี้ย เนี่ยเครื่องเติมเยอะเลย เห็นไหม มีกาแฟมาอีก1แก้ว เครื่องเติมเยอะเลยเลือกเอา ซื้อแล้วก็เครื่องเติมมันเยอะเนาะ เขาก็ให้เครื่องเติมมาเรื่อยอะ แต่วันนี้ไม่ได้ให้ เนื่องจากเขาให้เติมเลย แต่เราไม่ไหวอะ ร้อน น้ำมันร้อน แล้วเดี๋ยวจะมากินไม่ทัน เส้นมันก็จะอืดหมด ก็เลยกะว่ามาเอาเครื่องเติมที่บ้านเราดีกว่า เปรี้ยวนิดนึง เผ็ดนิดนึง เผ็ดหวานเข้าปนกันมา โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ กินไปได้เกือบครึ่งแล้ว มาเติมอีก ดูที่รสชาติเป็นไง แมวมันก็ชอบกระโดดมากินด้วย <coughs> ไม่เอา ไม่เอาเดี๋ยววงแตกลูก ไม่กินหรอก แต่ต้องการโชว์ ทำปากเหยินๆไปงั้นแหละ ให้ล่ำซำ ล่ำซำ มันชอบทำปากเหยินๆ ตัวเองอิ่มแล้ว มากวนชาวบ้านเขาเนาะ นั่ง ซื้อขนมจีนไว้ แต่ไม่กินขนมจีนหรอก จะมากินก๋วยเตี๋ยว ชามละ30 บาท ไม่เอาลูก กินอิ่มแล้วอยู่ข้างล่าง ต้องขึ้นมา วงแตก ไม่ต้องขึ้นมา เดี๋ยวก็ ลงไปแล้ว ชาวต่างชาติบางคนก็ไม่รู้ เรื่อง ไอ้เนี่ย แรงดึงดูดนะเนาะ พูดกันแล้วไม่เข้าใจ ทะเลาะกันเปล่าๆ เพราะเราอยากให้เขาเข้าใจอ่ะ เหมือนไปบังคับเขา ไม่เอา นั่งเฉยๆ อยากเข้าเฟรมด้วยดูดู หน้าแหลมมันเนี่ย โดดขึ้นมาแล้ว ไม่ใช่คนขี้แยหรอก แต่มันเป็นความซาบซึ้งใจอะไรบางเรื่อง พอพูดถึงแล้วมันก็น้ำตามันไหลออกมาเองอะเนาะ เหมือนคนขี้แง ก็ครับ เผ็ดไปดมมัน ดูไปดมมัน รู้ครับเขากำลังถ่ายทำ นั่งดีๆ ไปนั่งดีๆดูนี่ คน แมวดื้อเนี่ยแมวดื้อปะ แมวไม่ดื้อเลย แมวใจดี แมวนางฟ้า ไปทั่วเลย ไปขึ้นไปบนโน้นไป ไป เดี๋ยวพริกเผ็ดตูด ตอนเด็กๆอ่ะ ไม่ได้มีเงินมากมายเนาะ จะกินก๋วยเตี๋ยวทั้งทีอ่ะ ต้องตั้งหลัก แต่มียุคสมัยว่า ได้เงินเยอะ ไม่งั้นก็ ไม่มีกระเป๋าหรอกสมัยก่อน เอาผูกติดข้างตัวไปเสื้อตัวใหญ่ๆก็ คนอื่นเขาก็ไม่ค่อยมีตังค์เนาะแม่นิ่มก็เลี้ยงเขา แต่แม่นิ่มก็มีความสุขเลย ความสุขเท่านั้นที่ครองโลก เพราะเมื่อเรามีความสุขแล้วทุกอย่างมันก็ตามมาเองโดยอัตโนมัติ ในหัวสมองเรา ต้องให้มีความโชคดี แล้วก็โชคดี แล้วก็มีสิ่งดีๆให้เราคิด อะไรที่ดีก็ทบทวน มันบ่อยๆ แต่ถ้าสิ่งไม่ดีก็ต้องขอบคุณเขาที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็ทำให้เราโชคดี ทุกอย่างดีหมด แต่ก่อนนี้แม่นิ่มอ่ะยังปล่อยวางไม่ได้แม่นิ่มก็โทษเขาไปทั่วหมายถึงโทษสามีที่จากเราไป ทิ้งเราไป ทุกวันเนี้ย แม่นิ่มต้องส่งกระแสจิต ขอบคุณเขา ว่าทำให้เราอะได้พบรัก ซึ่งเป็นรักที่ดีมาก เขาก็รักแม่นิ่มแม่นิ่มก็รักเขาเป็นเรื่องเลยเล่าเหมือนสตอรี่แม่นิ่ม มันทำให้แม่นิ่มมีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกวัน ไม่น่าเชื่อเลย ว่าจะมีวันนี้ อาจารย์ปิดบังชื่อแม่นิ่มก็ปิดบังอาจารย์พอลล่าปิดบังชื่อ แฟนเขา ยังไม่เปิดเผยชื่อแม่นิ่มก็ยังไม่เปิดเผยแต่มีแล้ว แล้วก็มีความสุขดี เพียงแต่เขาไม่เข้าใจเรื่องแรงดึงดูดแค่นั้นแหละ ทุกครั้งที่พูดถึงเรื่อง <laughs> ไม่ดีกว่า เขาต้องพูดใหม่เขานี่เข้าใจดีมากในแรงดึงดูด มันก็เลยดูดซึ่งกันและกันพูดใหม่เลยตั้งหลักใหม่ เขาจะได้ เข้าใจเราเป็นอย่างดี เช้ามาเราก็ปฏิบัติซึ่งกันและกันหมายถึงปฏิบัติ ทำให้เกิดโชคลาภ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วย มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่ง สุขภาพแข็งแรงอายุ18ปีฉันเป็นคนสวยหุ่นดีพูดอย่างเงี้ยทุกวันเลย นึกออกก็พูดทุกเวลา พูดบ่อยๆแล้วก็มองเห็นภาพ ไอ้สิ่งที่ไม่ดีอย่าไปกล่าวถึงกล่าวแต่เรื่องดีๆแล้วทุกอย่างก็จะเป็นความจริงอยู่ตรงหน้าเราเลย ก็เหมือนที่แม่นิ่มถูกหวยรางวัลที่1นั่นแหละ คิดก่อนคิดทุกวัน คิดทุกเวลาผลสุดท้ายก็ถูกรางวัลที่1จนได้โอเคป้าโอเคเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ